ฝูงเป็ดมันลงแถวนี้ มีคนเอาเป็ดมาเลี้ยงตรงจุดนี้ ซึ่งจุดนี้มีการฉีดยาหญ้า เขาฉีดยาหญ้าไว้เดี๋ยวตายหรอก เขาฉีดยาหญ้าไว้ เออ เขาเขาเพิ่งฉีดเดี๋ยวก็ตายหมดหรอก ฝั่งเนี้ยห้ามลงนะห้ามลงเขาติดป้ายอยู่ห้ามลงตรงเนี้ยแปลงเนี้ย เดี๋ยวตอนนี้ผมขับรถมาอยู่ในส่วนของหลังวัดนะครับ ก็จะมีฝูงเป็ดนะครับฝูงที่เมื่อกี้ไปลง ในส่วนของนาผมนะครับเมื่อกี้ผมไล่ไปแล้วนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้นะครับ มาตั้งในส่วนของ ที่นอนครับ อยู่ที่บริเวณลานวัดครับ นะครับ ถือว่า เป็นฝูงเป็ดฝูงใหญ่ครับอันนี้ มีมอไซค์ด้วยทะเบียนมอไซค์ คือถ้าเกิดมาอยู่อาศัยแต่ยังไงก็ต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ครับเผื่อเกิด เหตุอะไรขึ้นมาก็จะได้ดำเนินการได้ ตอนนี้ผมเริ่มเห็นปัญหาแล้ว รู้สึกว่า จะเอาฝูงเป็ดไปลงในส่วนที่ ผมปลูกต้นไม้ไว้ อ่ะยังไงเดี๋ยวผมต้องลงดูแล้วนะครับเอาฝูงมาลงนี่ ซึ่ง นะฮะหญ้าก็จะเรียบครับเวลามันลงที แล้วก็ น่าจะมีปัญหาจริงๆ ต้นไม้ นี่นะโดนทับจริงๆตายละ นี่ฮะต้นไม้ตาย เดี๋ยวครับ ก็ฝูงเป็ดฝูงนี้มาจากสุพรรณเหมือนกันครับ ครั้งที่แล้วที่สร้างความเสียหายให้กับทั้งนาผมแล้วก็นาของแปลงข้างครับก็จากสุพรรณเหมือนกัน แล้วความคันมีทั้งงัวที่มาจากสุพรรณครับมาสร้างความเสียหายกับผืนนาครั้งที่แล้วตามจับได้ปรับไปหมื่นหนึ่งนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวยังไงต้องให้เจ้าหน้าที่มาดูแลครับ